ค่ะกับสวัสดีงามๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุภาพร พารวยเด้อค่ะ มื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมา บ้านแม่หอมหวน ก็มาพ้อกับเสี่ยจวนพอดีเด้อค่ะเด้อค่ะ อันนี้เป็นหอปู่ชีผ้าขาว บ้านแม่หอมหวนเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี
สลักน้อย สลักหลายแล้วก็เศรษฐี สามตัวนี้ยายนั่นล่ะ
ว่า
อันนี้เจ็ดเก้าแล้วก็เอาสองใส่ มันก็เป็นสองเก้าเจ็ดสองเจ็ดเก้ามันก็เป็นเลขเทิร์นเลย
ครับผม
แต่ว่าคุณยายเกิดยี่สิบเจ็ดมิถุนาเด้มันออกตั้งแต่พุ่นน่ะ
บ่ ครับผม ครับผม
สอ มันออกตั้งแต่สองเจ็ดสองพุ่นน่ะเท่าเดี๋ยวนี้วนเวียนอยู่
ครับ อืม
งวดนั่นน่ะคุณยายบอกบุญพาโชคอยู่ที่ยายเอารถคันแดงมาน่ะมันออกหา
ครับ
หาหกบ่ได้กลับเลยแล้วก็เจ็ด
อื ม
ค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะสวัสดี
แปดค่ะออกตลอด
อืมครับผมครับ
ยายก็งึดอยู่
ครับผมเสียได้หลายไปได้งวดนี้เสีย
ได้สี่หมื่นครับผม
สี่หมื่น
เออนั่น คือพ่อฟังอยู่บัดนี้เนาะ
ได้ได้สามตัวหนาครับไอ้ ไอ้ใต้ดินต่างหาก
ครับผมครับ
ครับ <laughs> บนล่างถือครับ
อื ม ครับผม
มื้อนั้นก็มากับแม่สมพรนั่นล่ะก็เลยว่าเพิ่นสิเอาชุดของเต้นั่นล่ะ
ครับ เอออ้าวแล้วแล้วแม่สมพรพรเราถือบางวดบางหนึ่ง
บ่แน่ใจก็กลับมาอีก ว่าวันหนึ่งได้แน่อยู่
ได้อยู่บ่
แต่ว่าอั่นเราสิซื้อเอ่อเจ็ดสองหลายบุญ
อืมครับผม
ค่ะแต่ว่าสิซื้อเจ็ดสองบนหลายบัดที่นี่
ได้สองบน
ครับผมครับ
เพิ่นซื้อเป็น
อืมเพิ่นซื้อเป็นอยู่
อ๋อ เอาก็ถือว่า
ค่ะ
ให้ได้โชคได้ใช้สุคนนี่ก็ดีใจนำครับ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นให้ง่ายๆเด้
ครับ
ยายก็ว่าอยู่เศียรนี่มันเป็นเก้าเด้อยายว่าบัดที่นี่เจ็ดนี่ก็เป็นเจ็ดอยู่แล้วสององค์ก็สององค์แต่ว่างวดนี้ยายยังสังเกตเบิ่งอยู่ว่า
ครับ ครับ
คือเพิ่นเพิ่นสิสร้างองค์เดียวเจ็ดเศียรแหม
ครับผม ครับผม
ยายย้านคันแม่นห้าเก้าเฮ้ยมันสิคันบ่แม่นห้าเก้าก็สิแม่นประมาณจัก มันสิแม่นบ่หนึ่งเจ็ดแต่ว่าสองเจ็ดมันยังออกล่ะ
ครับผมค่อยถ้าฝันเติมเมื่อแรงคุณยาย
บุญพาโชค คุณยายบ่ฝันจักเที่ยคันปู่สิให้ก็ให้เอาโลดบ่ฝัน
ครับผม ครับผม ว่าเพื่อนบุญผ้าโศกถือแต่รางวัลที่หกสองงวดมาเนี่ย
คันเพิ่นสิให้เพิ่นก็ให้ คุณยายเห็นอยู่ คุณยายเห็นอยู่เพิ่นได้อันตั้งว่ายี่สิบใบ
อ่า ครับ
ปู่ถมดินนั่นน่ะคุณยายเบิ่งอยู่
บางงวดงวดนี้ถือรางวัลที่หกงวดนี้
โอ้ยถึงวันที่หก
วันที่หก
ครับเขาบ่จ่ายเอาไปคืนเงินเขาบ่จ่าย
เออ เลขท้ายตัวใด เลขท้ายตัวใด
ฮะ
หัวใจ
รางวัลที่หก
เขาถือรางวัลที่หกเขาบ่จ่ายก็ยังวะ
คุณยายวาจั่งสิล่ะ
หัวใจ
อันคุณยายว่าโอ้ยเลขปู่ถมดินอันไล่เบิ่งแล้วเนาะ
ครับ
งัวงัวสี่โตวแม่นบ่
ครับ
งัวสี่ตัวอัน ออกลูกโอ้ยงัวหกตัวออกลูกสี่ตัวว่าซั่นว่า
ครับ
อ้าวคันมันบ่แม่นหกสี่มันสิแม่นหยัง
ครับ
หกสี่มันแล้วขึ้นตัวหนึ่งงวดนี้ยายก็เบิ่งอยู่
ครับ ครับ
หกสี่ติ
บัดที่นี่อั่น
อ่า
เป็นกะ
ครับ
นำนี่ล่ะแล้วก็โทรหาเพิ่นอยู่
ครับผมอ่าครับผมครับขอขอบคุณยายๆคุณยายหลายๆครับ
ค่ะ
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 ผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะโอ้ยบ่ใครอันนี้ปานใดเพราะว่า
ค่ะ
แต่งให้ปู่อยู่มาฮอด
ครับ
อันนี้หน้าที่
ครับวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ เชิญรับชม คลิปของผมได้เลยครับ
โอ้ ห้ามขึ้นโอ้
ก็บุญน้ำบุญเนี่ย
ครับ
ใช่ก็บุญ สา
อืมคุณยายแชมเบอร์ก็เฮ็ดบุญสร้างพระองค์มหาจักรพรรดินำอาจารย์คือกัน
ธุ ก็บุญแน่ สร้างมหาจักรพรรดินำเด้อ
จ้ะ มหาจักรพรรดิ
เออ อาจารย์ก็เฮ็ดคือ
เพิ่นก็
สาธุ
กันครับ
ศรัทธาอยู
สาธุอนุโมทนาบุ
พ่อพี่น้องครับ
่
ญตายานเนาะเนาะ
นี่แหละครับพ่อพี่น้องสายบุญเนาะสายบุญแท้ๆมีแต่ผู้สายบุญอยู่นำกันนี่ก็ได้
ให้มีโชคมีหมานสิได้ไปสร้างซอยปู่
อืม
เว้ยแต่แม่เราก็ให้แม่นอยู่ดอก
นะ
จ้ะ
แม่นแล้วครับเราเบิ่งมือเราถ้ากับมือเราเลยแม่
เบิ่งอยู่ว่าสิขอเบอร์โทรอยู่ลางเที่ยก็เขียนบ่ทัน
ครับ ครับถือว่า
จะสร้างมหาจักรพรรดินำเพิ่น
ร่วมอานิสงส์มหากุศล เนาะ
แม่น
ทางนี้ก็ได้ ถือว่าได้บุญได้กุศลนำกันมื้อนี้ก็ได้ อืม มื้อนี้ก็ขออนุญาตถ่ายหน้าถ่ายตามื้อนี้อาจารย์บ่ได้บอกเลขเด้อครับถ่ายหน้าถ่ายตาได้อยู่ดอกที่มื้อนี้ก็ได้
มันยังวันมายืนต่อ
อ่ะถึงวันยืนเลย
ยืน
นะ โอ้ให้เฮียเราเป็นผู้
สาธุ
สาธุ
สร้าง
สร้างพระมหาจักรพรรดิ
นะ มหาจักรพรรดินำกันกับเพิ่นเนาะ
เวลา
เออ ค่ะ แม่หอมหวนกับ
อาจารย์ก็ขอให้
ญาติธรรม ร่วมสร้างพระมหาจักรพรรดิเด้อค่ะเด้อ
แม่หอมหวน มีความสุขความเจริญให้สร้าง วัฒนธรรมสานต่อวัฒนธรรมไทยเฮาไว้ก็เห็นแม่หอมหวนมาตลอด ก็ ลูกพระก็ติดตามมาตลอดเออก็ เห็นสิ่งที่ทำก็ว่าเท่าทำดี ที่สร้างพระพุทธศาสนาไปทางไหนก็สร้างวัดว่าอารามดีก็ขอให้ผลบุญที่โยมแม่ เฮ็ดมาบ่ว่าทุกภพทุกชาติจนมาถึงปัจจุบันชาติให้หนุนโยมแม่อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนก็ขอให้เป็นเหล่าเทพเทวดาทุกคนไปทางไหนก็ขอให้มีแต่คนฮักเชิดหน้าชูตาแม่ให้ อยู่ ทำพระพุทธศาสนาเฮาไปพร้อมๆกัน แต่ละน้ำมาหยาดบ่ล่ะ
ต้องไม่อยาก
งามยาม
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปัจจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาราโสยะถามณิโสติระโส ยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวะทนาสิริสนิจังพุทธปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขังภารังอิมินาปุญญากรรมเมนาด้วยเดชะผลบุญแห่งข้าอุทิศไปนี้ขอให้ไปคำชูอุดหนุนบิดามารดาปู่ย่าตายายครูอุปัชฌาย์อาจารย์พระมหากษัตริย์มิตรรักสนิทเพื่อนสาราสัตว์น้อยใหญ่พระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงบารีพระนางธรณีพระนางคงคาพระยามัจจุราชนายริยบัตรนายพันธุรักเสนาบดีกับทั้งท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่สีริคุตอามาตชั้นจตุมหาราชิกาเบื้องบนจนถึงที่สุดมหาพรหมเบื้องต่ำตั้งแต่อเวจีขึ้นมาจนถึงมนุษย์โลกโดยรอบสุดขอบจักรวาลอนันตจักรวาลหากท่านทั้งหลายที่ท่านต้องทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์หากท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเดชะผลบุญแห่งข้าอุทิศไปนี้ขอจงเป็นอุปนิสัยเป็นปัจจัยเพื่อจะกระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานในปัจจุบันกาลนี้เทินภวัตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาสุทิภวันตุเตภวัตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาสุทิภวันตุเตภวัตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสทาสุติภวันตุเต นัสริตินัสริติอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนจะต่ำกว่าคนขอให้เป็นเทพเทวดาจะเจอนะ
สาธ
แห่งหงใดขอให้เหล่าเทพเทวดารักสมรักษาทั้งเหล่านาคคายักษ์ลับแลคุณทันขุนพันจงรักษาโยมแม่ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากศัตรูหมู่มารทั้งหลายทั้งมวลเทินสา
ุ สาธุ สาธุ
คนกำลังนั่งจิตหน้าแต่ง
อยู่นั่นล่ะ
น้ำตรงเรียเสียเป็นฟ้า
ค่ะแม่นอยู่ดอก
ไปเอาตัวเลขตัวเบอร์ให้แน่เพียงเนี่ย มีภูมิอยู่หันอยู่
ค่ะ แม่นบ่
เว้าแล้วนะก็ได้
อืม
อืม
ก็สิได้คุยกับปู่หั่นที่ปะขาวเบิ่งคันเพิ่นพาไปคันเป็นสายเดียวกันเพิ่นก็พาไป
ครับ อืม ครับ
มันก็คันเออ
มี อ่าความหมายคาเทียได้มีวาสนาได้สร้างองค์พระจักรพรรดิร่วม
อ๋อจ้ะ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 
เนาะ
เดี๋ยวสิไปนั่นอยู่ดอกสิลองคุยกับปู่ปู่สิพาไปคือจั่งพาไปวัดโนนจำปาล่ะครับจุดประสงค์คือปู่เด้เพิ่นอยากให้ไปสร้างซอยเพิ่นจั่งซี้
ครับ ครับ
ไปเพิ่นก็ไปปล่อย ก็เสียดแด่ซุยแด่ไปจั่งซั้นล่ะแต่ว่าก็บ่ทันตรงจักเที่ยวัดป่าโนนจำปาแต่ว่าเพิ่นว่าก็แล้วแต่ภูมิเดะห่าลางภูมิห่าลางหม้องเพิ่นก็ให้ตรงจั่งซี้นะ
ครับเออกับ ครับ ครับ
มันก็แล้วแต่สถานที่เนาะ
อืม ผู้เพิ่นสิบ่ไปโปรดไปผายอยู่บ่ทั้งวัดอาจารย์ที่ก็ได้
สายเดียวกันก็สิได้ไปอยู่หั้นล่ะคันปู่นั่นก็สิได้ไปคือเก่าหั้นล่ะค่ะ
ครับ
<laughs> บ่ไปก็ได้ไปคือเก่าล่ะแม่นบ่ ก็จั่งว่า
มาหาโยมแม่มื้อนี้ก็เย็นเย็นเนาะมาไป
ค่ะ
ไปหาทางว่าง เย็น ความเย็นความเมตตาความเย็น บังเกิด น้อยนักคนที่สิเข้าใจไทเฮาเนาะบางคนเขาก็ เว้ากับคนนี่เว้ายากกว่านี้แม่เนาะเว้ากับมนุษย์เฮานี่เนาะ
แม่นอยู่
ก็คือว่าเฮาต้องย่าง หาคนที่มีฮ่มกับเฮา แม่นเฮาสิเดินบนน้ำได้เขาก็ว่าเฮาลอยน้ำบ่เป็นเขาว่า
อืม
แม่นบ่ล่ะแม่
ค่ะ
เออเฮาต้องหา หาคนที่ว่าแม่นเฮามีฮ่ม เป็นคนบ่อันนั้นเฮา จังเที่ยนี่แต่ว่าคำว่าคนเนาะ
อืม
บ้านเขาเขาสิเอิ้นเขามามาเขาห่มกับเฮามันก็ยืนตากฝนอยู่หั่นเด้
ค่ะ
มันจะมีร่มสวยมาสร้างอันธรรมะดีๆน้อยๆเนาะ เออ เฮาต้องหาคนที่ว่าที่จะพร้อมจะเดินเข้าร่มด้วยกันกับเรา ไปด้วยกันกับเราก็คือว่าสายเฮานี่ล่ะ สายพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เฮานี่ล่ะพุทโธธัมโมสังโฆ เออ เออผู้หนึ่งก็เป็นเสียนเกี่ยวคือเก่าเด้เสียนเกี่ยวอยู่เทิงเนาะบุ้งบุ้งเห็นบ่ล่ะ
ค่ะ
พระพุทโธธัมโมสังโฆ ก็อยู่กลางคือเก่า เพราะว่า ก็มีแนวเป็นมาแต่พระพุทธประวัติอยู่แล้วเนาะ มานกน้อย ไปว่านาคตรงนี้สอน ไปเบิ่งดูบวชวัดไหนมีนาคบ่ล่ะ เอาผู้ใดเถียงข่อยบ่ล่ะมีบ่ล่ะ มีบ่ มีใครเถียงอาจารย์ไหมไม่มี เนี่ย พระอาจารย์เพิ่นจะว่ามาหยังตายใดก่อนจะบวชขอให้ท่องฐานนาคให้ได้เสียก่อนเพิ่นว่า มาตะปูตะปูก็คือว่ามานกน้อยก็มาขอพระพุทธเจ้าอยากบวชบวชไว้ดอกเป็นนาคเขา พระอาจารย์ขอจะได้บ่พระศาสดา ถ้าบวชบ่ได้ก็ขอให้เอ่ยชื่อข้าน้อยอยู่ในพระพุทธศาสนาได้บ่ ตายใดจะบวช
ไว้ฟ้านไว้กินไว้ฟ้าน
ค่ะขออวยพรให้ค่ะขออวยพรให้
ให้โชคให้ชัย
เอฟ ซี เนาะค่ะทุกผู้ทุกคนสายบุญของปู่ชีปะขาวพร้อมปู่ตาเนาะค่ะ สายบุญของปู่แต่ว่างวดนี้เพิ่นก็ปล่อยมาแล้วล่ะ <laughs> ปู่ชีปะขาวเพิ่นก็ว่าเก้าเจ็ดห้า เก้าเจ็ดห้ากับแปดเก้าค่ะ คืออยู่หอปู่ชีปะขาวนี่แหละค่ะ
ค่ะ
เอาขอฝากเด้อให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานได้ร่วมสร้างพญานาคเจ็ดเศียรนำกันเนาะค่ะเนาะ
สาธุค่ะ สาธุค่ะ
อ่า อุ้ยดังดัง ฮอดถึงสามโลกธาตุ